ฟังความข้าเถิดหนา ข้าจักบอกกล่าวถึงการเล่นหมากรุกฝรั่งบน เชส ดอท คอม ให้แจ้งใจ อันว่ากระดานวิเศษนี้ไซร้ช่างล้ำเลิศประเสริฐศรีนัก อเจ้าจักเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ บน พี ซี เครื่อง Mac หรือแม้แต่ Linux ก็ย่อมได้ หรือแม้เจ้าจะเล่นผ่านแอปบนมือถือ Android และ iOS ก็ทำได้เช่นกัน แต่ตัวข้านั้นนิยมชอบเล่นผ่านหน้าเว็บไซต์มากกว่า
มาครับมาดูแต่ละตัวดีกว่าทำอะไรได้ ตัวแรกเลยครับตัว basic ครับ pawn ครับเดินไปข้างหน้าได้อย่างเดียวครับตัวเนี้ยตัวต่อมาครับเป็น sniper ครับบิชอปครับเดินแนวทะแยงนะครับต่อมาครับ rook โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับกินบิชอปหายไปแล้วครับเดินแนวนอนแนวตั้งครับเดินไปไหนก็ไปครับไม่อยากเล่นด้วยเท่าไหร่ตัวเนี้ยต่อมาครับตัวเปิดโปรครับกินหมดเลยครับรวมทั้งบิชอปทั้ง rook ครับโอ้โหเดินทุกช่องครับขนาดนี้ขี้โกงจัดครับพี่น้องตัวต่อมานะครับ My Little Pony ครับมาครับ Knight ครับอุ้ยเดินเดินเป็นตัว L ครับดูตัวต่อมาครับ King ครับตัวนี้ตายเราแพ้เลยครับโอ้โห มาดูบนบอร์ดจริงกันบ้างนะครับมา mission ของเราไม่ใช่การชนะครับแต่เป็นการเสมอครับเอาครับเขาเปิดมาแล้วครับทำไงดีครับเขาเปิดแบบนี้ครับผมไม่อยากเล่นด้วยเลยครับแม่งเอ้ยแต่ยังไงก็ต้องเปิดครับเปิด pawn ไปก่อนแล้วกันทำอะไรที่มัน basic basic ส่วนเขาสวนบิชอปมาอย่างไวครับโอ้โหไม่ทันคิดอะไรเลยครับเขาเปิดไวจัดครับคิดไงคิดไงเขาจะเล่นแผนไหนผมไม่รู้ครับเดามั่วหมดแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ผมคิดว่าเอาม้ามากัน pawn ตรงกลางดีกว่าครับน่าจะดีกว่า เขาคิดครับอุ้ยอุ้ยแต่เปิดมาต่อครับไวครับดัน pawn มาผมดัน pawn สวนครับโอ้โห อ้าวเขาไม่ยอมครับดัน pawn ต่อครับกันครับแล้วผมจะยอมที่ไหนดันมาครับจังหวะนี้แต่เขาเล่นเร็วครับเอาบิชอปออกมาอีกแล้วครับโอ้แล้วผมจะยอมที่ไหนดันบิชอปต่อครับ เขาเริ่มช้าแล้วครับน่าจะคิดไม่ทันครับอ้าวเอาม้ามาแล้วครับตอนนี้ทุกที่มีตัวกันแล้วครับน่าจะดัน queen ออกไปดีกว่าจังหวะนี้ไปแล้ว เขางงนะครับผมทำไรเดินช้าเลยครับโอ้ใช้เวลานานครับรอบนี้ เอาไงครับเดินไงครับ queen ออกมาครับจังหวะนี้ครับผมดัน pawn ครับดันขึ้นไปฮะหาบิชอปครับ เอาไงไม่หนีตายนะไม่หนีตายนะบิชอปอ่ะจะหนีมั้ยอ้าวสรุปเขาหนีครับโอ้โหเสียใจครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีแผนครับดัน queen ขึ้นไปครับไม่มีใครกินเราได้ครับโอ้โหร้องไห้แล้วฝั่งนู้น ผมกินลูกได้นะดูโอ้ยเอาไงครับเดินยังไงครับ ผมคิดว่าน่าจะกินลูกนะครับตัวฟรีขนาดนี้ถ้าเขาไม่เดินอะไรแปลกๆนะครับ แต่คิดนานเลยครับรอบนี้อ้าวเขาเดินบิชอปเปิดทางครับเอาไงดีงงอ้าวไม่รู้เอาไงครับคิดก่อนแป๊บนึง กิน queen ได้ไหมหรือไปกินลูกแป๊บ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  เออผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ เอา queen นะครับไปกิน แล้ว king เขากินเราสวนครับ เอาไงครับกินไหมครับอ้าวกินแล้วครับงั้นบิชอปตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีครับโอ้โหเขากินเราสวนมาครับโอ้ยไม่รู้ทำไงครับเดินมามั่วแล้วครับเดินครับเดินก่อนครับ เดินมาครับเดี๋ยวเวลาหมดเขาถึงกับงงเลยครับไม่รู้ว่าเราจะเล่นสูตรไหนครับผมเล่นสูตรมั่วครับ ผมคิดว่าผมซวยเลยครับไปเปิดทางให้เขาครับอันนั้นไง ไม่ได้ครับผมต้องเอาบิชอปหนีก่อนครับลงมาลงมา เอาตรงนี้ตรงนี้ไม่ไม่ตรงนี้เออนั่นแหละ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะเล่นยังไงต่อแล้วครับเล่นมั่วหมดแล้วครับ เดาใจเขาไม่ออกเลยครับจะเล่นสไตล์ไหน ขนาดเรานำอยู่สามแต้มนะครับ ข้างล่างครับดูข้างล่างครับ ตรงบวกสามครับ สีขาวจะเอาไงต่อครับอ้าวเขาเดินม้ามาครับ จะตีบิชอปกับม้าผมครับ ไม่เป็นไรครับสองตัวนี้มีตัวกันอยู่ครับ มีเบี้ยกันอยู่ครับงั้นผมคิดว่าน่าจะเดินเบี้ยไปกินบิชอปเขาครับ เพราะเรามีม้ากันอยู่ครับ เขาน่าจะหนีครับ ถ้าไม่หนีก็ตายครับ แต่จังหวะนี้ฝ่ายขาวกินบิชอปผมไปแล้วครับ ผมกินสวนครับ king ไม่ยอมครับ ฝั่งสีขาวใช้บิชอปกินครับ ผมก็ใช้ม้ากินคืนนี่ครับ ยอมอะไรอ่ะ โอ้โห บวกห้าครับ เขาดันเบี้ยลงมาครับ จังหวะนี้ผมหนีเข้าที่เดิมดิรออะไรครับ แต่เขาไม่ยอมให้เราอยู่ที่เดิมเขาเขาดันเบี้ยครับ ส่วนม้าผมไปตี rook กับตี king ครับ โอ้โห เป็นตัว L ครับ king เขาเดินมาครับ เดินหนีครับ ผมกิน rook ไปเลยครับ king เขาโดนตีต่อครับ ต้องหนีครับ หนีไปแล้วครับ ผมก็ไปตีต่อครับ เอาไงครับ หนีอีกแล้วครับ ผมว่าไม่ต้องตีต่อแล้วน่าจะเอาบิชอปเอา sniper ไปส่องหัวเขาก่อนครับ ไม่รู้จะตีตรงไหนนะครับ แต่เขาเอาเบี้ยมาปิด sniper ผมครับ โอ้โหซวยจัดครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีม้าครับ ม้าตีไปที่ king ต่อครับ king เขาหนีครับ
เออแต่จังหวะนี้ผมคิดว่าน่าจะเอา rook ออกมาครับ rook เราไม่ได้ใช้เลยครับ เดี๋ยวไม่มีเพื่อนให้เล่นด้วยนะครับ rook แต่เขาดันม้ามาครับ ดันม้ามากันม้าครับ แต่แต่ม้าผมกินม้าครับ
แล้ว king เขาดูดม้าต่อครับ ส่วน rook ผมตี king ต่อครับ กินเบี้ยได้อีก king เขาเดินหนีแล้วครับทำไงดีครับ เดินเบี้ยไปกันตรงกลางจะดีสุดครับจังหวะเนี้ย แล้ว rook เขาอะไรครับ มาอยู่ตรงนี้ผมไม่รู้ทำไงต่อครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วครับ โอ้โห มากันก่อนครับ rook rook กัน rook ครับทุย rook โทษที โทษที rook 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 พูดไม่ชัดนิดหน่อยนะ โทษที โทษที แต่เขาดัน pawn ตรงมาครับ มาตรงกลางครับ ผมเอาม้าไปตี king เขาครับ king เขาหนีครับ ผมก็ตีต่อครับ ไม่รู้ทำไง เวลาก็ยี่สิบวิ ใครจะคิดทันวะ นี่ไงผมว่าได้แล้ว น่าจะเสมอกันได้แล้วครับ เขาเดินซ้ำๆอยู่ที่เดิมครับ มันทำให้เราเสมอกันครับ จะเป็นไงครับ เสมอไหมครับ เรียบร้อยครับ เสมอครับ เกือบไม่ทันครับ เหลือสิบเจ็ดวิครับ